สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Bank NeverWait นะครับผมวันนี้มาอยู่กับแบงค์อีกแล้ว วันนี้ พอดีว่าได้เป็นเจ้า Hot Wheels ครับผมเป็น Civic Type R สีขาวมา แล้วที่บ้านก็มีเจ้า Majorette ที่เป็น Type R สีขาวเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้จะเอา 2 คันนี้มาให้ดูครับผม ว่า Hot Wheels กับ Majorette 2 คันนี้ รายละเอียดเป็นยังไงกันบ้างนะระหว่าง 2 ค่ายป้ายเดี๋ยวแกะแผงดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็ออกมาจากแผงแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูเจ้า Hot Wheels กันก่อนเนาะในดูจาก Hot Wheels Hot Wheels ตัวนี้ด้านหน้าเขามี decal มาให้ด้วยนะครับ เป็นลายโคมไฟ นี่รายละเอียดก็สวยดีครับผม แต่มันจะมีตรงช่วงโค้งกระจังหน้าเนี่ยไอ้โค้งไฟตัดหมอกเนี่ย สีดำมันยังถมมาไม่เต็ม เนี่ยยังมีขาวๆอยู่ ล้อก็จะเป็นแม็กแบบซี่คู่ครับผม5คู่ ขอบแดง นี่ข้างในไม่รู้เห็นไหมเห็นไหมคอนโซลข้างในเขาเป็นสีแดงนะครับคันนี้ กระจกเป็นออก smoke ออกดำดำดำน้ำตาลนิดๆนี่ด้านหลังก็เหมือนกันช่วงตรงนี้ก็ยังถมดำไม่ค่อยมิดเท่าไหร่ แต่รายละเอียดอย่างอื่นก็มาครบครับผมมีคำว่า Civic Honda Type R แล้วตรงทะเบียนก็จะ เล็กๆเป็นโลโก้ Hot Wheels ครับผม นี่สวยงามดี ผมว่าเขาทำสวยกับสีดำนะ หรือว่าด้วยสีนี้มันก็เลยทำให้เห็นรายละเอียดชัดด้วยนี่แหละ นี่ด้านหน้าก็เป็น โลโก้ Honda ครับผม แล้วก็มีคำว่า Type R ด้วย นี่ก็จะเป็นสีขาวธรรมดาเลย มีสปอยเลอร์ด้วยนะครับผม แต่ว่าสปอยเลอร์ตัวนี้เปิดไม่ได้นะ เปิดไม่ได้ตัวนี้ อันนี้เจ้ามาขวามือของผมเป็น Majorette ซ้ายมือเป็น Hot Wheels ให้ลองดูขนาดก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้า Majorette ก็จะใหญ่กว่าพอสมควรนะครับ เดี๋ยวมาดู Majorette กันบ้าง Majorette จะต่างกันที่ตรงข้างหน้าเนี่ย เขาจะเป็นโคมพลาสติกนะเป็นโคมใสๆเลยเป็นพลาสติก แล้วก็ด้านหน้าไม่มีคำว่า Type R เลยแต่เป็นโลโก้ Honda รายละเอียดก็ค่อนข้างดีครับผม ค่อนข้างเหลี่ยมสันชัดเจน ล้อก็จะเป็นเหมือนกันครับ เป็นซี่คู่แต่นี้มี6คู่ แล้วก็เป็นขอบแดง นี่ถมมาไม่เต็มเหมือนกันแล้ว Majorette ก็เป็นเหมือนกันครับผม แต่ตัวนี้เปิดกระโปรงได้ด้านใน ประตูเปิดไม่ได้นะครับ เปิดได้แต่ท้าย นี่แล้วก็ ด้านหน้าครับช่องฮูดลมตัวนี้ของ Majorette เขาจะเจาะเป็นช่องเลยเนาะ แต่ว่าของ Hot Wheels นี่ก็จะทำเป็นลายเฉยๆ เป็นลายแบบว่านูนๆนิดๆแต่ไม่ได้เจาะ เอามาดู Majorette ต่อครับผม Majorette ข้างในก็ เป็นสีดำกระจกใส แต่สีตัวรถเนี่ยตัวนี้จะออกเป็นขาวมุกๆเพราะจะมีเหลือบเป็นประกายประกายหน่อยๆไม่ทราบว่าถ้ามองอย่างนี้ในกล้องจะเห็นไหม นี่จะเป็นขาวธรรมดานี่จะเป็นขาวมุกๆแต่ก็สวยทั้งสองคันนะครับผม สวยทั้งคู่รายละเอียดก็ ดีเด่นกันคนละแบบ นะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับเจ้า Honda Civic หรือใครขับ Civic อยู่ชอบอยากมีตัวนี้ก็ ลองหาดูครับผม สำหรับตัวนี้ก็ออกมาสักพักแล้วแหละตามห้างน่าจะยังพอมีเหลืออยู่บ้างเนาะ ตัวนี้พอดีผมก็เพิ่งบังเอิญเพิ่งได้ตามหลังมา ก็สำหรับคลิปนี้ ก็จะประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมและอย่าลืมฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับ Channel Bank NeverWait ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจกัน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ